นายแพทย์ประกรณ์ตุงคเสรีรักษ์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สิบอุบลราชธานีนำเจ้าหน้าที่เข้าแถวเคารพธงชาติครั้งที่สองร้อยสี่จากนั้นเป็นกิจกรรม Morning Talk ผู้อำนวยการได้ให้นโยบายในการดำเนินงานกลุ่มสื่อสารประชาสัมพันธ์และเทคโนโลยีสารสนเทศได้เชิญชวนเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการอบรมการสื่อสารการตลาดที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กลุ่มพัฒนาอนามัยวัยแม่และเด็กและกลุ่มพัฒนาอนามัยวัยเรียนวัยรุ่นได้จัดกิจกรรมวันดื่มนมโลกซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งมิถุนายนนายแพทย์ประกรณ์ตุงคเสรีรักษ์ได้นำคณะผู้บริหารเป็นตัวแทนมอบนมให้กับเด็กวัยเรียนหญิงตั้งครรภ์และคุณแม่หลังคลอดทั้งนี้ยังได้เชิญชวนเจ้าหน้าที่ร่วมสนับสนุนนมจืดและจะได้นำนมส่งมอบให้กับเด็กๆในโรงเรียนพื้นที่ใกล้เคียงในลำดับถัดไปซึ่งวันดื่มนมโลกในปีนี้มีคำขวัญว่าปันน้ำใจด้วยนมจืดเพื่อเด็กในชุมชนสภ.เมืองอุบลราชธานีเกิดปัญหาน้ำไม่ไหลพลตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับสภ.เมืองอุบลราชธานีจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเมื่อทราบว่าเกิดจากเครื่องปั๊มน้ำเสียจึงมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเพื่อซื้อปั๊มน้ำเครื่องใหม่และควบคุมการซ่อมแซมด้วยตนเอง วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา หน่วยกู้ภัยมูลนิธิศิษย์พระจี้กงอุบลราชธานี ออกรับผู้ป่วยฉุกเฉินบริเวณบ้านกระโสบ ตำบลกระโสบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้ป่วยหญิงหนึ่งราย อายุ เจ็ดสิบสาม ปี มีอาการปวดตามร่างกาย มีไข้อ่อนๆ อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา หน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี สภากาชาดไทย ตั้งหน่วยรับบริจาคโลหิตทุกวันเสาร์อาทิตย์ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี ตั้งหน่วยที่ใต้บันไดเลื่อนชั้น จี ลงบันไดเลื่อนบริเวณซูเปอร์สปอร์ต เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ร่วมพิธีส่งกำลังใจให้นักรบชุดขาวทั้ง สิบสาม คน ซึ่งเป็นตัวแทนโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ณโรงพยาบาลบุษราคัมเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานพระรูปด้านหน้าโรงพยาบาล องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไห อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบถุงยังชีพ คณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเขื่องใน หก ตำบล จำนวน สองร้อยเจ็ด ครัวเรือน บรรยากาศหน้าโรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานีเช้านี้ ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาซื้อหนังสือเรียนภายในโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดจุดสแกนวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ให้เฉพาะนักเรียนเข้าไปเท่านั้น และไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองนำรถเข้าไปในโรงเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา หน่วยบริการอุบลราชธานีเปิดระบบให้ชาวอุบลราชธานีที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ลงทะเบียนจองเพื่อรับวัคซีน astrazeneca ป้องกันโควิด อุบลพร้อมผ่านช่องทางไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code สามารถสแกนได้แล้ววันนี้ เซ็นทรัลพัฒนาผู้พัฒนาศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า สามสิบสาม สาขาทั่วประเทศ ขอส่งพลังบวกผนึกกำลังภาครัฐและเอกชนครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมกันผลักดันภารกิจระดับชาติ เพื่อช่วยกันเร่งกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้รวดเร็วที่สุด โดยมีศูนย์การค้าเซ็นทรัลเป็นต้นแบบ ศูนย์การค้าปลอดภัยเพื่อฉีดวัคซีนทั่วประเทศ สนับสนุนพื้นที่ สี่หมื่น ตารางเมตร เป็นหน่วยฉีดวัคซีนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล ยี่สิบสาม สาขา พร้อมร่วมมือกับโรงพยาบาล ยี่สิบเจ็ด แห่ง หน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า หนึ่งร้อย แห่ง นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันการกำจัดโรคลัมปีสกิน โดยจังหวัดอุบลราชธานีพบการระบาดของโรคลัมปีสกิน ในพื้นที่ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ที่เกิดขึ้นในสัตว์เนื้อโคกระบือ ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่สำหรับประเทศไทย และเป็นโรคตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด